สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านหนองตะเสือนะครับ อ่าอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ก็มาชมวัวลานของพี่น้องชาวประจวบนะครับอำเภอกุยบุรีนะครับวันนี้ก็ผมอยู่ที่บ้านคุณลุง คุณลุงอะไรครับ
คุณลุง ถ้าชื่อในทะเบียนบ้านสุวรรณสิ่งเล็ก
ชื่อในวงการวัวลานที่เขารู้กัน
โบราณเขาเรียกว่าป่าเจ๊ก
ป๋าเจ๊ก
เออเขารู้จักหมด
ครับ ครับสวัสดีครับป๋าเจ๊กครับขออนุญาตเรียกป๋าเจ๊กนะครับ
สุวรรณ เออสวัสดีสวัสดีสวัสดี
อีกท่านหนึ่ง
ผมชื่อกรุงครับ
อ่าชื่อกรุงนะครับ
กรุงกรุงลูกชาย
ขอขออนุญาตเรียกกรุง
อ่าขอเรียกเรียกผมกรุงเฉยๆก็ได้ครับดีดีครับครับครับสวัสดีครับครับ
กรุงเฉยๆเนาะ ครับสวัสดีครับกรุงครับ นะครับขอเดินทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสทางช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านของท่านนะครับ นะครับ ในเบื้องต้นนะคงต้องเท้าความเรื่องวัวลานของประจวบอยากให้ ป๋าเจ๊ก เล่าประวัติการเล่นวัวลานของประจวบ ให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้ฟังกัน
หัวหลานจังหวัดประจวบกับจังหวัดเพชรมันต่อเนื่องต่อกันมา
ครับ ครับครับ
ไม่ใช่จังไม่ใช่จำเพาะจังหวัดเพชรเริ่มมา คนกุยคนประจวบก็ไปเล่นเมืองเพชรตลอดเมืองเพชรก็มาเล่นกุยตลอด หัวหลานเป็นสิ่งที่ว่ามันเป็นสมานฉันท์อย่างดีที่สุด
อืม
อย่างป่าเจ๊กนี่ลุงเจ๊กนี่ มีเพื่อนทั่วไปหมด
อืม
เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณ
ก็คืออยู่ในวงการวัวลานจะจะจะรู้จักกันหมดเลย
ในวงการหัวหลานเขาจะรู้ทั้งหมด
เพราะว่าป๋าเจ๊กกุยบุรีรู้จักหนองตาเสือเนี่ย
รู้จักคนต้องรู้จักคือไหม
อืม อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะตา
ครับครับ
ตาเจ๊ก
ครับ
ลุงเจ๊ก
ครับ
ใช่ไหม สมัยก่อนนี่ลุงเจ๊กเป็นนายผวง
อืม
หัวร้อยฟลอบไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้เขาเล่นเปิดเดียวลุงเจ๊กเล่นมาตั้งสมัยหกเปิด
ครับครับ
แล้วจังหวัดประจวบลุงเจ๊กไปเล่นที่เมืองทองธานี
ครับ
ถูกลุงเจ๊กคนเดียวแล้วก็เหลือกำนันชวน กำนันชวนนี่ก็อยู่บ่อนอก
ครับครับ
อยู่ตำบลบ่อนอกอยู่หมู่บ้านละหลองเอาไปด้วยเป็นสองเปิด ทีนี้เสร็จแล้วก็ไปฝนมันตกเล่นไม่ได้
อืม ใช่ไม่ได้
นี่ก็ไปยันถึงแหละไปเล่นไม่ได้
ก็ตอนนั้นก็คือเอาวัวไปโชว์ไปไปโชว์การ
เอาหัวไปโชว์เอาหัวไปโชว์นะ
การแข่งขันวัวลานประเพณีของของของทางเพชรบุรีของทางประจวบ
อ่าประเพณี
ใช่ใช่ครับ
อะนะ
มันมาตั้งแต่
วัว
อืม
เดิมลุงเกิดมาก็เจอแล้ว
อืม
เกิดมาก็มีแล้ว
ก็นานแล้วเนาะเป็นเป็นเป็นร้อยปี้เนาะ
โอ ก็ลุงอายุเจ็ดสิบหกแล้ว
ได้แล้วครับเป็นร้อยแล้วครับเป็นร้อยเป็นร้อยปี
ก็คือเป็นเป็นประเพณีของ
ประเพณีมาแต่เดิมเลย
ของ ปู่ย่าตายายของเราอ่ะ
ปู่ย่าตา
ของเราเดิม
พูดง่ายๆ
ยายมา
เดิมเดิม
อืม
กันตั้งแต่
เลยครับเดิม
เดิมๆ
เดิม
เดิมครับ
อืม
ก็ลุงเกิดมานี่จำความได้มันก็มีแล้ว
สมัย
มีหัวกระถินหัวเกียนแล้วพอกลางวันนี่สมมติว่ามีกระถินที่วัดไหนก็แล้วแต่เอาหัวหลานนี่แหละเอาหัวเกียนเนี่ยไปแข่ง
อืม
เกียนกระถินมีขันเงิน
อ๋อ
ได้ขันเงินกันสนุกกันไม่ได้ไม่ได้เล่นได้หัวแล้วก็หรอกแล้วพอกลางคืน พอมันจะมีเข้าฤดูแล้งฤดูแล้งก็เกิดหัวหลาน หัวหลานก็เล่นสมานฉันท์อีกแล้วเพื่อนฝูงก็
อืม อืม
คนนั้นชุมจันหมานั่นเพื่อนกัน
ครับครับ ครับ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 
เพื่อนนี่เดี๋ยวเขาอาจจะรู้เลยเฮ้ยตาเจ๊กเด้อ
อ่าครับครับ รู้จัก
<laughs> เขารู้จัก
นะ
พ่อผม
รู้จักหมด
พ่อผมเล่นงัวมาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เป็นเมื่อก่อนเขาจะเรียกงัวพวง
นางพวง
วัวพวง
อ่างัวพวงไอ้งัวพวงเนี่ยผมพ่อผมก็จะอุ้มผมไปร้านด้วย
อ่าอ่า
อ๋
อันนี้เล่นตั้ง
อ่าตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
อ
ตั้งน้อยๆ
ตั้งแต่เล็กๆกับผม
อ๋อ
เอาไปนอนหน้ารถยังหนาว
อะครับก็
เออเดี๋ยวถามนิดนึง
อ่า
พ่อของป๋าเจ๊กนี่เล่นไหม ญาติพี่น้อง
มีป้าเจ๊กคนเดียว
เล่น เอ้าผมคิดว่าเล่น
คนอื่นเขา
ญาติพี่น้องไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเลยเจ็ดคน
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นไปไปไปชอบยังไงถึงได้ไป
มันมันก็
สนุกเรื่องวัวลานเล่นเรื่องวัวลาน
ลุงนี่เกิดเกิดมานี่ อยู่โรงเรียนอยู่ชั้นป สี่ก็เลี้ยงหัวไถนี่มาตลอด แล้วอยู่มาอยู่มามันก็ชอบ
อืม
ทีนี้วงการหัวหลานแล้วเขาเล่นอยู่ก่อนแหละก่อนลุงแล้วนะ
อ๋อ
ทีนี้เสร็จแล้วลุงก็ไปเล่นกับเขา ไอ้คำว่าเล่นนี่ไม่ได้เล่นนอกเล่นไหนเล่นเงินเล่นทองนะ
อ๋อ ก็คือเล่นประกวดเล่นเล่นเรื่องชนะแข่งขัน
เล่นประกวดเลยชนะแข่งขันกันอย่างเดียว
ชนะแข่งขันกันนะ ชนะแพ้ชนะกันนะ
วิ่ง เอาวิ่งกันอย่างเดียวอะเดินตาม
นะ อย่างนั้นหัวหลานนี่ตัวหนึ่งแค่เจ็ดแปดพันห้าหกพันนี่ก็เก่งแล้ว
แล้วแล้วเราไปหามาจากไหนเมื่อก่อนเนี่ย
สมัยก่อนนี่ที่ลุงเริ่มเล่นลุงก็ไปหาแถวเมืองกาญนั่นแหละ
เราเราส่วนใหญ่อะ
แถวราชลีเมืองกาญนครธมไปเอาที่กำนันสจประชุมจันหมานั่นแหละมา
อ๋อเหล่านั้นเขาจะดังอยู่ตั้งแต่นานแล้วใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ไปเล่นกับเขา
นานแล้วใช่ไหม อ๋อเราผมคิดว่า
นานแล้ว
งัว
เออ
โอ
งัวงัว้ลานสมัยก่อนเนี่ยมันเขา
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เป็นเล่นงัวสะพายไงแถวแถวราชบุรี
จะ
เออ
อ่ะ
พายอ่านั่นแหละ
เออ
พ่อผมเขาก็จะไปดูงัวสะพายนั่นแหละเขาเขา
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้รู้หรอกว่าพ่อผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเราไหนหรอกครับ
นั่นแหละ ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ไม่รู้หรอกทีนี้ว่า
ไม่รู้เป็นเราไหน
ไปเห็นในลานชอบแล้วก็ไป
อ่า
ชอบแล้วก็ซื้อเอา
หาซื้อมา
อ่าไปไปเห็นพ่อผมก็จะมี
อ๋อ
อืม
วิธีการดูของเขาอะครับอ่า
เสร็จแล้ว
อ๋อ
รูปแบบการดูแต่ละตัว
งัวนี่งัวนี่
ครับครับครับ
เขาก็จะมีการดูเขา
ลุงจะไม่ถามว่าเราไหนเราไหนหรอก
ซื้อหมด
อืม
ลุงดูตัวเอา
ก็ชอบ
ดูที่สนามอย่างเดียวนะ
ดูลักษณะของงัวที่จะเก่งหรือไม่เก่ง
เราไปดูลักษณะเป็นยังไงเราถึงนี่ตัวนี้ซื้อแน่มัน
หัวหลานนี่มันมีมันมีลักษณะของหัวหลาน
ลักษณะ เป็นยังไง
มันนิสัยของหัวออกมาแล้วหัวเก่ง
มันมันพอเราเห็นปั๊บมันจะเป็นยังไง
นิสัยลุก ไปเราเห็นปั๊บมันยุกยิกยิกยุกยิกยุกยิกเข้าเขียงไม่ได้อะ
เห็นบอกมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกใช่ไหม
แล้วลักษณะของหัวที่จะเก่งนี่มันต้องดูเครื่องของในตัวหัว
อ๋อ
หัวถ้าว่า หัวหลานถ้านอกใหญ่ นอกมันนะ
อ่านอกนอก
ถ้าใหญ่ไม่เก่ง
อ๋อ
ถ้าโขนห่างแบนพนี้ให้แค่กินได้ไม่ต้องเลี้ยงเสียเวลา
อ๋อ
ไม่เลี้ยง
แล้วแล้วถ้าเป็น
ต้องให้ห่างข้อปิดตูดไม่มิด
โอ้
เขาเรียกว่ากาลวงตูด
กาลุงตูด
เนี่ยกาลวงตูดนี่มันกาโบดตูดโบ
ครับครับ ครับครับ
ปิดก็ไม่มิด
ปิดกล้วยเม็ดอ่ะ
แล้วห่างรัด
หางรัด
นั่นแหละนั่นแหละ
มันจะเล็กๆห่างมันจะไม่ใหญ่
ก็คือก็คือเป็นตำราเป็นตำราวัวลาน
ห่างเล็ก เนี่ยตำราหัวหลาน
มันมี มัน มันองค์ประกอบของมันครับ
อืม อ
อ่า
นั่นแหละองค์ประกอบ
ืม
ห่างมันอะไรบ้าง
แล้วนอกต้องไปตะขุย
นอกเป็นตะกุย
ขอให้ยาวๆนิดนึง
คอยาวนิดๆตาพอง
ตาพองๆข้อหน้าให้สั้นเลยแหละ
ๆคอหน้าให้สั้น
ให้สั้นคอหลังให้ตรง
คอหน้าสั้นหลังตรง
เออถ้าถอด ไม่ดี
อื
ตรงๆมาเนี่ยแต่ตรงๆน้อยๆเนี่ยดี
ม อืม
นั่นแหละ
อืมตำราเขาประมาณนี้
ตำรางูเก่ง
อืม
หัวนี่จะมันจะผิดตำราไปไม่มากหรอก
เลอ
นั่นแหละแล้วก็
คือร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่ผิดแล้วนะ
ไม่ผิด
อืม
ร้อยหนึ่งผิดแต่สิบสิบยังไม่ถึงเลย
อืม
ถ้าดูมันกงๆตามที่ดูได้นะไม่ผิด
ถ้าถ้าลักษณะเป็นตามตามตามที่ที่ป๋าป๋าพูดนะนะ อ๋อ
ไม่ผิดหรอกหัวหัวหลานนี่ ดูหลายอย่างเหมือนกันไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียวแต่หัวเกียน
อืม
หัวไถนา
ยังไงก็ได้
ยังยังไงก็ได้
ขอให้บึก
ห่างใหญ่กำลังดีไถนาดี
<laughs>
หัวเกียนแหลงดีหัวหลาน หัวหลานไม่ได้หัวหลานโดยมากถ้าว่าพวกห่างคอดคอด
ไม่ อืม
หลังนอกเป็นตะขุยตะขุยแบบหัวนมนะโดยมากจะเปรียว
อืม
เชื่องเลี้ยงเชื่องยาก
อ๋อ
เรื่องกระมูกระ
อืมอืมอืม
พวกนี้เชื่องยาก
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ
ครับครับครับ
แน่นอนเรื่องกระมูกระ แล้วก็ หัวเรื่องกระมูกระนี่ต้องดูกีบมันด้วยนะถ้ากีบมันมีแสมดำ
อืมอืม
มันก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์อะไรหัวส่องใจ
เหรอ อ๋อ
ถ้าว่ากีบเรื่องตลอดจมูกเรื่องแล้วกระเม็ดโตโต
ครับครับ
ห่างเรื่องเข้าเรื่องนั่นก็เข้าลักษณะหัวดี
อืม
นั่นแหละ เรื่องแห้งอ่ะ
ครับครับ
นั่นแหละ
อืมก็ก็ลักษณะวัวลานก็ประมาณนี้อะเนาะ
เขาเขา บางคนก็ดูไม่เหมือนกันหัว
อืมอืมอืม
แต่ที่ลุงดูของลุงหมาไม่ไม่ค่อยผิด
อืม
จะร้อยจะผิดจะไม่ถึงห้า
อื
ของที่ลุงเอาของลุงหมานะ
ม ครับครับครับ
มาจากนู่นอ่ะ
คือ คือ
อืม
พ่อผมซื้องัวบางทีไม่ได้ไปดูมันวิ่งในร้านเรานะครับ
ไม่ดูหรอก
มาดูใช่ไหม
ดูแต่มันดูตามนี้เอา
อ๋อเดินเดินไปเห็นเห็นก็มองดูหน่อย
ก็เห็นเห็นก็ไปไปดูก็ไปดูเอาเขาดูเหมือนเหมือนเหมือนจะไปหาซื้องัวแถวแถวราชบุรีเนี่ย
ดูแล้ว
นั่นแหละเดินดูเอา
เออ
แกก็จะดูเอาว่าตัวไหนมันเข้าลักษณะ
ไม่ต้องดูในร้านแล้ว
ที่ในสเปคเอาใน
อ๋อเหรอ
ไม่ดู
สเปคของแกครับแกก็จะซื้อบางตัว
อ๋อ
ไม่ดู
ก็น้อยตัวที่ผมซื้อมาแล้ว
ไม่ไม่ผิด
ไปเห็นไปวิ่งในร้านผมไม่ค่อยได้ซื้อส่วนมาก
อืม
ก็จะไปซื้อ
ถ่ายทอดไว้ลูกนี่แหละตำรา
ไปซื้อก็ไปซื้อตามบ้านพักพวกกันงัว
อืมอืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเราไหนแล้ว
เออเออ
ไม่รู้
เข้าสเปคเราเราก็ซื้อ
ก็คือเข้าตำราเข้า
อ่าเข้าแบบเข้าอะไรเราก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องไปดูถามไม่ต้องถามว่าเราไหนหรอก
ก็ซื้อมา
อ๋อ
ไม่ต้องมาบอกเราว่าเราไหนเราไหนหรอก
ดูแล้วทางนิสัยอะไรเขาอืมเราก็จะซื้อประมาณนั้นครับ
งั้นงั้นก็ เวลาซื้อก็ดูตำราไม่เดียวไม่เกี่ยวกับเราเลย
ดูตำราเอาแต่งัว
กำลังเอาเพราะว่าแต่แต่งัวทางราชบุรีส่วนใหญ่แล้วมันเป็นงัววิ่งอะเป็นงัวเร็วเป็นพันลักษณะเขามันจะจะเร็วกว่างัวเนี่ย
เนี่ย มันเป็นพันงัวลานนะ มันเป็นพัน เป็นพันงัวก็ตามเรื่องจริงนะในยุคที่ลุงเล่นอยู่มันมีเก่งน้อย
เหรอ
เก่งไม่มาก ขานเพชร
อืม
ไม่ได้
สู้ทางประจวบมากุยบุรี
ไม่ได้
ประจวบ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เมื่อก่อนเมื่อก่อนแรงครับเมื่อก่อน
แหลงขานประจวบแหลง
เลอ
แรงใช่ครับ
เพชรเขาจะไปกลัวตอนที่ว่าเอามารวมกัน
อ๋อ
หลายๆเจ้ามารวมกันนะ
เจ้าเจ้าเอามาสู้กับอีกเจ้าหนึ่ง
อ่าแล้วของเราเจ้าของเรานี่เจ้าเดียวหมด
เจ้าเดียวเราตั้งคานเลยเจ้าเจ้าเดียวเลย
สู้แล้วไม่ได้ ใครสู้แล้วไม่ได้หรอก
อ๋อ
ลุงไม่กลัวหรอกขานเมืองเพชรอะ
อื
ในยุคนั้นนะ
ม ครับครับยุคโน้นนะครับสมัยโน้นนะอ่ะ
ลุงในยุคนั้นลุง ลุง
อืมอืมอืม แล้วตั้งแต่ตอนโน้น ตอนป๋าเจกเล่นวัวลานตอนโน้น ก็คือเป็นวัวลานที่เล่นตามงานวัด
จะมางานวัด
ตามงานวัดอะไรพวกเนี้ยงานประเพณี
งานวัดมีมีงานประจำปีอะงานประจำปี
ประจำปี
ประจำปีของวัดก็ไปเรื่อยไปนู่นแหละมีรางวัลลูกลูกแอร์
อ๋อ อ่า
มีวันลูกแอร์
ตู้เย็นทองพวกเนี้ยใช่ไหม
อ่า
โอ้ยเมื่อก่อนจะมีเยอะครับ
เยอะกว่า
เนี่ย
เยอะเยอะเยอะกว่านี้มี
นี้ใช่ไหม
โอ้ย
นาฬิกาแขวนมีหมดแหละ
มีหมด
อืม
วิทยุธานิน
อ
รางวัลมีหมด
มีมีหมดืแล้วครับมีมีหมดแล้วครับสมัยงัวพวงอะที่
ม
เออ
อืม
พ่อผมเล่นอะรูปรางวัลงัวเป็นเป็นตัวก็
อืม อืม
มี
มี
ครับครับครับ
ขันน้ำพันรองมีวิทยุ
มีมีหลายอย่างโอ้ยหลายอย่าง
อืม
อะไรมีทุกอย่าง
ครับงัวทำงัวซ่างัวอะไรก็จะมีผ้าขาวม้าแจก
อ่ามา
อืม
อ่ามีผ้าขาวม้าแจกครับ
นู่นแหละมีหมดหนองข้าวประมาณหนองข้าวอะ
อย่างนั้นนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะเอามาแจกหมดเมื่อก่อนจะรางวัลเยอะ
สวยแจกหมด
โอ้
ของใช้ก็จะเยอะเมื่อก่อน
คนก็โอ้โหสนุกเนาะ
อ่าสนุกสนุกสนุก
เขาเรียกรางวัลกัน
เออก็
เมื่อก่อนมัน
ก็คือ
ก็รูปแบบมันก็เปลี่ยนมาเยอะ
ก็คือถ้าเป็นงานวัดก็จะมีพวกนี้ก็โอ้โห
มีหมด งานวัด
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮฮากันสนุกสนานกันเนาะ
งาน
แล้วคนเต็มหมดแหละ
ก็สมัยที่ผมยังเล็กๆอยู่อะ
อืม
อืม
งานวัดงานโรงเรียนที่พ่อผมไปเล่นงัวลานเนี่ยเหมือนอย่างวัด
ทีนี
ตามที่อยู่ในละแวกเนี้ย
้
อ่า
อืม
ก็จะเป็นงัวพวงเมื่อก่อนนะก็
อืม
เนี่ย
จะมีงานก็จะมีงัววิ่งตลอดนะครับประมาณนะครับ
อืม อื
ก็
ม
ก็คล้ายๆว่าหัวหลานเนี่ยมันเป็นสื่อ ให้พรรคพวกรู้จักกันแล้วเขารักกันนะ แล้วพอเล่นหัวเสร็จเขาก็กินเหล้าเมายากัน แล้วก็แยกกันบ้านใครบ้านมันเขาไม่ทะเลาะกันนี่ แล้วหน้าก็ไปเจอกันอีกพวกกัน
อืม ก็เหมือนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้าน
นั่นแหละโอ้สมานฉันท์
พวกพวกที่เล่นชอบกีฬาโบราณเหมือนกัน
งานเหมือนกันอ่านั่นแหละครับ
อ่าสมานฉันท์อย่าง
อืม
นั่นแหละครับ
ดี
อืม
ที่ไปเล่นเมืองทองธานีคนเพชรหาลุงไปแล้ววะ
เหรอ
หาลุงไปเล่นเมืองเพชร
ครับครับ
ที่เมืองทองธานีตอนนี้มันตายแล้วผม
อืม
ผมมันเป็นรุ่นน้องของปิยะเพชรนั่นแหละ
เออแล้วแล้วแล้วไอ้สมัยโน้น ลุงเจ็กมีวัวดังๆไหม ที่ว่าเป็นวัว
มีดังหลายตัว
โอ้ยดังเยอะครับ
เออแล้วยกยกตัวอย่างมาสักสองสามตัวก็ได้
สองตัวตัวก็คือสบายแผล
ใบแพร
ดังมั่ง
อ่า
แฝน้อย
แพรน้อย
อ่านั่นแหละ
อืม
มีนั่นมีสามตัวที่ดังสุดๆอยู่
ครับครับแล้วพวกนี้ก็ ก็คือไปซื้อไม่ได้มีหลงไม่เหลาเหมือนกัน
ไม่มี
<laughs> นี่ก็ไปดูก็ซื้อมา
ไอ้ดังมั่งนั่นดังมั่งนั่นไปซื้อของของของซื้อของกำนันชุมมา
ดังมือดังมั่งนะของกำนันชุมประชุมจันมา
<laughs> เหรอ
อ่าซื้อของกำนันชุมมาครับตัวนั้นครับไอ้ดังมั่งครับ
อ่านั่นแหละซื้อมา
อืม
แต่แล้วไอ้แฝน้อยเนี่ยซื้อมาจากแม่น้ำแฝ
อ๋อ
ทำการบนนู่นแหละเลยชื่อมาไอ้แฝ
โอ้ไป อ๋อก็เลยซื้อแฟ
แต่อยู่นู่นเยอะสิ่งคนในใน ในยุคนั้น รุ่นหลุงนี่นะจะรู้จักงัวลุงหมด
<laughs> อืม
คนรุ่นเก่านั่นแหละ
ครับครับครับ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่มันก็ไม่รู้จักกันแหละมันเองเองไม่รู้จักแล้ว
อ่า ไม่ใช่ไม่รู้จักก็ก็คือรุ่นใกล้ๆเคียงกันก็จะรู้ถึงกัน
มันเก่งนะมันหัวเก่งแล้วสวยด้วย
อืมลูกลูกแควนี่นะ
เก่ง สวยแฝดสวย
สวยครับงัวเมื่อก่อนสวยครับมันเป็นไทยแท้ครับ
เลอ
ตั้งแต
ไทยแท้
เลอ
่
ตัว
เล่นงัวมายังไม่เคยเจอมันมันเลย
เป็นเป็นงัวใหญ่นะแต่หูเล็ก
ครับ อืม
นั่นนะยังไม่เคย
หน้าตาได้ลูกสวยครับพวกนี้แห้ง
อืม
ยังไม่เคยเจอมันมันเลยหนวลสันดำห่างดำ
หน้าตาสวยครับสวยสวย สวยครับสวยเลยครับ
อืม แล้วแล้วแล้วอยู่กับลุงเจ็กกี่ปี
ลุงตอนนั้นเพราะลุงเลิกลุงเลิก
เขาอยู่กับเรานานไหม
อยู่นานอยู่หลายปีแต่แล้วลุงก็ขายเป็นตัวสุดท้าย
อ๋อขายไปใช่ไหม
แล้วก็เลิก เป็นตัวสุดท้ายขายเป็นตัวสุดท้าย
อ๋อผมคิดว่าเก็บไว้มัน
ลุงก็เสียดายนะลุงก็เสียดายนะเพราะว่ามันมัน มีการจำเป็นเราต้องเลิกอะสถานการณ์บ้านมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยเลิก
อื
นั่นแหละเราก็
ม
เลิกก็ไม่กี่ปีเลิกอยู่สามสิบสี่ห้าปีมั้งเล่นอีก
อืม
มันอดไม่ได้
ครับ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 
ของมันชอบอะ
อืม <laughs> ก็เรากลับมาเล่นต่อ
พอพอพ่อผม พอกลับมาเล่นต่อมันก็จะเหลือเล่นงัวเปิดเดียว
นั่นแหละมัน
มาเปิดเดียว
เปิด
เลิกงัว
ใช่ไหม
เดียวเหมือนสมัยแล้วก็สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ย
เปิดเดียวเลยแหละ
อื
ก็พูดง่ายๆที่เล่นนั้นนะยุคนั้นงัวของลุงเนี่ยดังเก่ง
ม อืมอืม
เก่งทั้งงัวขานงัวนอกเก่งหมด
อืม
นอกสบายแผลพูกไปร้อยแหละ
สบายแพรเนี่ยนะ
เออพูกไปร้อย
สบายแพรนี่ก็วัวที่ไหนสบายแพรเนี่ย
สบายแผลงัวมาจากเขาถ้ำ
เขาถ้ำ
เอองัวมาจากเขาปากฟางเนินมะม่วงราชบุรีโคตพุทธ
เขา ก็คือวัวราชบุรีนะ
เอองัวราชบุรีนั่นแหละ
อืม
แฝเอามาจากเมืองกาญ
แล้วอีกตัว
หลังสะเดาแล้วก็ไอ้ดังมั่งเนี่ยเอามาจากเขาใหญ่
ละลางสะเดา เขาใหญ่
ของกำนันประชุมจันมา
อืม
นั่นเอามาจากนั้นทั้งนั้น
อืม
โดยมากงัวลุงจะเล่นงัวเมืองเหนือทั้งนั้น
โอ้เนาะ
งัวทั้งบ้านเรางัวประจวบเนี่ยมันมันค่อนข้างอวบอวบ
มันไม่ใช่มันไม่เปรียวทั้ง
มันไม่แกร่งไงมันไม่แกร่ง
อืม
งัวทางนู้นมันแกร่ง
เออเนาะ
งัว
เก่งครับเก่งครับความรุดน้ำทนดีกว่า
งัวทางนู้นเขา
เลอ
ใช่ครับ
เลี้ยงอดหญ้า
มันมันเป็นความชอบของส่วนบุคคลนะครับบางคนก็ว่างัวทางนู้นมันเล่นตะผายเขาสามรอบ
นั่นแหละอ่า อืม
มันก็เหลวก็สามรอบนะ
เขาว่าไม่ทน
แต่
อืม
แต่ไม่จริงหรอก
แต่ ไม่จริงก็มันอยู่ที่วิธีการฝึกของเรานะครับ
การ
แต่เรา
อ่า
ฝึกใช่ไหม
ต้องเราต้องมาเลี้ยงต้องบำรุงอีกอย่าง
วิธีการเล่นอย่างนั้น เรามารู้
ครับ
นะต้องเลี้ยงให้
อ่าครับ
อืม
ดีอย่าง
พอมามาเจอแบบ พอวิ่งเป็นร้อยอะ
มันขึ้นเป็นกันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงเหมือนกันนะงัวเนี่ย
ร้อยสองร้อยงัวเมื่อก่อนก็เป็นร้อยเหมือนกันนะงัวโพงอะ
เมื่อก่อนที่พูดด้วยกับวัวนี่รุ่นใหญ่หมดเลยใช่ไหม
รุ่นใหญ่หมดแล้วครับ
ใหญ่ใหญ่งั้น
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มันผมเล็กๆอยู่ครับ
เลี้ยงหมูใหญ่งั้นแหละ
โอ
ผมเนี่ยเมื่อก่อ้นพ่อผมจะเอาไปไว้ตะเบียบยังเป็นโคโซกอยู่ครับ
เอาไป
โอ้
เขาก็จะเอาผมไปตั้งวางไว้ไปนอนเล่นอยู่บนตะเบียบนะครับอยู่
นี่แหละ ไป นอนนะ
อ๋
ไปนอนหน้ารถข้าง
บนโคโซกนะครับ
อ
บนนั่นแหละดูวัว
จำได้มั่งไม่ได้มั่งนะผมก็ไอ้นี่หมานะครับวันนี้แหละ
อื ม
เด็กๆเขาไม่ให้ลงมาเล่นงัวลานนะงัวมันชน
อืม
ไม่มีเดี๋ยวงัวเหยียบหัวเมื่อก่อนมัน
ตาย
อืม
เป็นหัวใหญ่ครับ
งัวลานชนคนตาย
หัวใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่เลยแล้วครับโอ้
อืม
อืม
ใหญ่ใหญ่หัว
งัวลานชนคนตาย
เยอะใหญ่ครับ
เอา
ผมเห็นแต่รุ่นกลางทุกวันนี้ไม่เห็นตัวใหญ่เลย
เอาผิดไม่ได้
ไม่มีนะครับพอพอมายุค
ไม่มีเลยจะหมดแล้วไปแล้วใช่ไหม
ไม่มีก้อนโอ้โห
หมดหมดโอ้โหเมื่อก่อนหัวใหญ่หมดเลยครับ
ไม่มีเลย
เข่าบิดเลย
เลี้ยงไว้เผาย่านหมดเลยครับใหญ่หมดเลยครับ
โอ้วิ่ง
อืม
หลุดทีนี่ก็
โอ
เตรี้ยมหนีอย่างเดียว
วิ่งเนี่ยอ่าใช่ครับ
<laughs> เตรียมหนีกระเจิงหลบอย่างเดียว
<laughs> ใหญ่ใหญ่ครับเมื่อก่อนใหญ่สวยด้วยใหญ่
เออเออได้ดี
ฝางหน้าฝางหน้าก็น่าดูเลยไปเถอะ
เมื่อก่อนใหญ่ใหญ่หมดแล้ว หมดหมดแล้ว
ถ้าจะดูวัวไอ้ แข่งรุ่นเนี้ยที่เป็นรุ่นใหญ่เมื่อก่อนไปดูวัวเทียมเกวียนน่าจะเป็นรุ่นนั้นนะที่เป็นวัวเทียมเกวียน
นั่นแหละ ก็จะทักขนาด
นั่นแหละรุ่นนั้นแหละ
วัวที่เขาประกวดวัวสวยงามใช่ไหม
เท่านั้นแหละอืม
นั่นแหละรุ่นนั้นแหละ
นั่นแหละครับหัวใหญ่เท่านั้นแหละรุ่น
รุ่นนั้นเลยใช่ไหม
รุ่นนั้นแล้ว
นั้นแหละครับ
เออ
เขาก็ไปเล่นหลานรุ่น
รุ่นนั้นแหละครับรุ่น
เออใหญ่ใหญ่จริง
นั้นแหละ
นั้นใหญ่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 ครับ
ใหญ่จริงเห็นละเห็นละ
หัวเทียมหัวเทียมเกียนกับหัวประกอบของหัวรุ่นนั้นแหละ
เออ ก็รุ่นนั้นใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
คือเขาเกษียณจากไอ้วัวลานไปก็
นั่นแหละก็
เออ
ขยับขึ้น
รุ่นนั้น
ก็จะเป็นวัว
ไปเป็นวัวพวกนั้นไป
รุ่นนั้นแหละ
เทียมเกวียน เมื่อก่อนเขาจะเล่นรุ่นนั้นหมดไม่มีแล้วเล็กๆ
เล่นรุ่นนั้นแหละใหญ่
เออ
งัว
ทั้งนั้น
รุ่นกลางรุ่นเล็กไม่มี
เล็กๆเข้าไปไม่มีไม่มีครับมันก็เพิ่งมีเมื่อ
น้อยๆเขาไม่เอาไปแล้ว ไม่มี
ไม่ไม่นานนี่มั้ง
มาเมื่อสองสามปีนี่แหละครับมาใช่ครับ
เออ
เมื่อ
หัวหลานสมัยก่อนนี่มันจะต้อง
ตอนตอนที่ในหลวงสิ้นใหม่ๆผม เลี้ยงหัวใหญ่ไว้เหมือนกันนะ
ในหลวงก็มาในหลวง
เหรอ
อ่าหัวใหญ่
ก็มาดูมาเปิดหลานที่เขาเต้าอะ
หัวใหญ่ผมก็เล่นหัวใหญ่
อ๋อเหรอ
แต่ผมจำไม่ได้นะ
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเป็นงานประกวดงานเกษตร
เออ
อ๋อ
ผมไปสืบค้นข้อมูลมาเป็นงานเกษตรครับ
วันนั้นพี่ผิวบอกว่าเอาสบายแผล
อื ม
อืม
ไปพูให้ในหลวงดู
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมติดธุระอะไรเนี่ยผมไปไม่ได้ ผมวิ่งสวย
อืม
ใช่ไหมแล้วขานของพี่ผิวเอาสบายแผลผูกนี่เขาไม่แทงขาน เดี๋ยวในหลวงเห็น
ครับครับ
ก็ไม่แทง
ก็ปล่อยเขาวิ่งตามธรรมชาติ
พอวิ่งตำสวยเขาจะ
ได้ไปครับ
ก็แค่ไล่อย่างเดียว
ได้อย่างเดียวไป
โบกโบกอย่างเดียวแหละ
เออไล่อย่างเดียว
ได้อย่างเดียวไปครับได้อย่างเดียวไปครับ
ใช่ไหมอ่า
ครับ
แต่ต้องจัดให้แข่งถ้าไม่แข่งเดี๋ยวลุยจิบ
อืม
อืม
มันสวยมันผูกนอกผมจะผมจะเอาเข่าหลองสีขาวผูก
ครับครับ
วิ่งแล้วผ้าใช้ผ้าผูกวิ่งเด้ วิ่งก็ตายมันวิ่งสวย
อืม
นั่นแหละ หรือวันนั้นติดงานอะไรมันไม่ได้ไปที่เขาเต้านี่เอง
เตาครับ เตาตอนนั้นปีผมจำได้ครับ
นั่นแหละ ทีนี้
ผมไป
อืม
ที่
หาข้อมูลผมอายุได้หนึ่งปีเลยนะครับผม
อืม
ที่ผมไปซื้อค้นข้อมูลมา
พอท่อ
ก็รู้สึกว่าเขาจะเอาไอ้โกหมุน
อืม
ไอ้โกมลผูกอ่ะนั่นแหละ
อ่าไอ้โกหมุนผูกนอกครับ
เอาละ
อ่าไอ้โกหมุนผูกนอกให้
ไอ้โกมลมันวิ่งมันทนแต่มันวิ่งไม่สวยอืม
ให้ในหลวงทอดพระเนตรครับ
ก็คือโชว์วิ่งโชว์ให้ท่าน
โชว์วิ่งโชว์
อ่าให้ในหลวง
ดูนั่นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดู
อืม
เราไม่ตีไม่ทุบไม่แทงกันอะไรนะในหลวงดู
แล้วก็ แล้วท่านก็พระราชทานรางวัลเป็นรูปวัวไว้ให้กับคนที่ไป
แล้ว ครับครับเออ
อ่านั่นนะครับนั่นนะครับ
นั่นแหละพอหลังจากนั้นมาที่นี่งูหลานก็เข็นได้ตลอดใน
อ๋อ
ตำรวจไม่จับ
มัน
หมอไม่จับถ้าไปเล่นเมืองเพชรก็ต้อง
ก็ตั้งแต่ปีสองหนึ่งเนาะ
สองหนึ่งครับสอง
อ่า
อ่าแล้วเนาะสองหนึ่งเนาะ
หนึ่งครับนานแล้วครับสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะครับ
โอ้ก็เล่นมาก่อนหน้านั่นอีก
อืม
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
เนี่ย
อืม
สี่สิบ
เดี๋ยวก็เล่นนะโอ้โหเดี๋ยวก็เล่น
แล้วตอนที่เล่นตอนนั้น
เล่นหัวหลานมาตั้งหัวรถเล่าสิบล้อออกไปสองพันร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
เข็นหัวหลานแล้ว
สี่สิบสี่ปี
สี่สี่ปีแล้วเนาะ
รถรถคันที่เข็นรถสิบล้อ
สี่ เข็นหัวหลาน
เหลือยังอยู่ไหม
สี่สิบปียังอยู่อยู่
อยู่นั่นแหละ
ยังอยู่
เนี่ยนะครับยังอยู่ครับแต่ไม่ได้จอดแล้วไม่ได้ใช้แล้วครับจอด
นั่นแหละอยู่
เคยจอด
ไม่ได้
ไว้เฉย
ทิ้งไว้
ใช้ไม่ได้ใช้แล้วก่อนนี้ใช้อยู่เพิ่งมาจอดปีสองปีนี่แหละก่อนนี้ใช้
ใช่ไม่ได้ใช้แล้วครับ ตอนผมพอผมเล่นงัวหยุดงัวชุดนั้น
เข็นงัวอยู่แล้ว
ผมก็ จอดเลยครับ
อื
อ่า
ตอนหลังก็มาเข็น
ม
นั่นแหละ
งัวผมก็เข็นไปเมืองกาญราชลีอะไรก็ไป
อืม
เล่นกัน แต่ผมไม่ได้งัวลานส่วนมากที่ผมเล่นนะผมผมเน้นเรื่องความสามารถของงัวเป็นหลักนะผมครับ
แล้ว ก็ที่เล่นอย่างเงี้ยคือเล่นเพราะชอบ
เนี่ย
อืม
ชอบชอบ
ลูกน้องเขาเล่นก็เรื่องของเขา
อืม
กีฬาวัวลานน่ะ
เราชอบวัวไงครับ
เออชอบ
ชอบก็ด้วย
นั่นแหละ
เออไปนั่งดูอะไรเงี้ยไปนั่ง
วิ่งกัน ได้เลยครับ
ไปถามก็ได้เลย
เออใครชนะชนะก็โอ้โหดีใจ
ดีอ่านั่นแหละครับมันไม่ได้ใช่แล้วครับ
นั่นแหละหัวชนะนี่มันมันไม่ง่วงนะคืนนั้นนะ
อืม
ไม่ง่วงหรอก ตาแจ้ง
<laughs>
มันมันภูมิใจนะวัวเราชนะ
ทั้งคืน
เออบอกภูมิใจบอกภูมิใจ
<laughs> ปกติของคนเล่นงัว
เปิดหลุยปล่อยเพื่อนแพ้ดิโอ้
<laughs> เออโอ้
ยส่งเด้ง นอกก็ชนะขานก็ชนะไม่หลับวันนั้นนะคืนนั้นนะ
อืม เออเอ๊ะแล้วแล้ว มันมันมันเปลี่ยนมาเป็น เมื่อก่อนมันเป็นที่ว่าเป็นวัวที่ แข่งตามงานวัดแล้วมันมาเปลี่ยนเป็นยุคปีสนงสนามตั้งแต่ตอนไหน มีสนาม
มันวันนั้นที่จำได้มาเปลี่ยนที่วัดอุตภเปา
มีสนามที่ว่าสนามทั่วไปเหมือนทุกวันเนี้ย
มันก็เหมือนจัดทั่วไปเหมือนจัด
นะกู
มันนานเป็นเป็นเปลี่ยนมานานยัง
ทั่วไป นานแล้วครับ
เปลี่ยน
เลิก
เป็นมาเป็นนาน
ที่เจ้าอุต
เปลี่ยน
แล้ว
ภเปานี่เปลี่ยน
จากวัดมาเป็น
ทั่วไปสนามทั่วไป
อย่างเงี้ยเออทั่วไปเนี่ย
นานแล้วครับ
นานแล้วนานแล้ว
นานแล้วเหรอ
นานนานนานแล้วครับ
นานแล้วนานแล้ว
เลอผม
นานแล้วครับ
นาน
คิดว่าเพิ่งเปลี่ยนมาสองสามปีนี่
นานนะโอ้ยเป็นสิบปี
โอ้ยนานนานแล้ว
เลอ
เป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
เลอ
ครับเป็นสิบกว่าแล้วอาจจะเยอะกว่านั้นด้วย
ตั้งแต่ปีห้าแปดห้าเก้า
ที่เขาเปลี่ยน
อาจจะเยอะกว่านั้นด้วยครับอาจจะ
เปลี่ยนเป็น
เลอ
เยอะกว่านั้น
ไม่ใช่งานวัดนะ
เออนั่นแหละแหละ
นานแล้ว
เขาจัด
ที่ไม่ใช่จัด
นานแล้ว
กันเองนั่นนะนาน
งานวัดอะจัดกันเองอะ
มันเริ่มมาตั้งแต่งัวเป็นงัวเปิดเดียวนี่แหละ
นานแล้ว นานแล้ว
เลอ
นานแล้วครับนานแล้วตอนนั้นผมยังอยู่มัธยมอยู่
นั่นแหละนั่นแหละนานนาน
ผมคิดว่าเพิ่งมี
งัว
ประมาณปี
มาไม่สิบกว่า
งัวเปิด
ประมาณ
ห้าแปดห้าเก้าไม่ใช่
เดียวเนี่ยมันต้องยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งกูสามสิบปีแล้วนั่นเนี่ย
ปีประมาณ ประมาณปีสามสิบ สามเอ็ดพวกนี้ขึ้นมาเพราะผมจบ
นั่นแหละเออ
มัธยมสามเก้า
เออนั่นแหละ
อืม
นั่นละงัวมันเล่นมาก่อนผมอีกครับเปิดเดียวอะ
อ
นั่นแหละ
แล้วก่อนเขาจะมีอีมุ้ยตวงชื่อประดูประดู
ืม อืม
นั่นแหละเออ
ซื้อมานั่นอะ
นั่นก็เก่ง
อีมุ้ยนั่นก็นั่นก็เปิดเดียวเล่นมาตั้งแต่นั้นนะครับเปิดเดียว
ครับครับ ครับครับ อืม
อืม
อ่านั่นนะครับนานแล้วนานแล้ว
เก่งอืม
ประมาณผมว่าไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีอะ
อืม เนาะ
สามสิบกว่าปีได้
อ่าสิบกว่าปีได้
ที่เป็นทั่วๆไปนะ
น่าเล่นทั่วไปอะครับ
อ่านั่นแหละสามสิบกว่าปี
แต่งัวลานมันมันเล่นมานานแล้วอะ
อืม
เกิดรุ่นบรรพบุรุษพ่อผมมีนกบินนั่นเมื่อก่อนนกบินนั่นโอ้โห
โอ้ โอ้
ก็ฮือฮากันทั้งจังหวัดตัวผมไม่ได้เห็นตัวนะฮะ
สมัย
เนอะ
ได้แต่ยินได้ยินชื่อมันก็พูดกัน
สมัยไอ้ สมัย
<laughs> นกบิน
<laughs> นกบิน
เออ
โอ้เก่งมากในจังหวัดละตัวผมตัวนั้นนะ
สมัยไอ้นก
เลอ
นั่นแหละครับ
บินนั่นที่ลุงไปดูนะลุงยังไม่ได้บวชเลย
เออ อืม
ลุงยังเล็กยังไม่ได้บวชนี่
อืม
แต่ออกโรงเรียนแล้วนะ
อืม
ออกเรียนป สี่
ครับครับ
ไปดูนกบินโอ้โห เรียกว่าทั้งจังหวัดเก่งอยู่ตัวเดียว ประจวบ
นกบินเนี่ยเป็นวัวใคร
เป็นนกบินเป็นหัวสมภารจันทร์
สมภารจันทร์ของวัด
อยู่ที่แยกกุย
อ๋อ
สมภารอดีตสมภาร
อ๋ออ๋อ
พยอม
อ๋อทุกวันนี้ท่านบวชใช่ไหม
ตอน
เมื่อเมื่อก่อนท่านยังไม่ได้บวช
อย่างก็ก็บวชแล้วบวช
ใช่ โบทแล้วครับ
อ๋ออ๋อเป็นพระแล้วก็เป็นเจ้าของวัวด้วย
ศึกแล้วอ่ะศึกแล้ว
ซึกแล้วก็ซึกแล้วว่าเป็นเจ้าของงัวครับอืมครับเป็นของงัว
อ๋อสึกแล้วเป็นเจ้าของวัว
ของลูกๆเขานั่นแหละเขาก็เรียกว่าสมภาร
ใช่ครับ
อ๋อ
จันทร์สมภารจันทร์กัน
อ๋อพอสึกมาก็ยังเรียกอยู่นะ
เออเขายังเรียกอยู่นั่นแหละเหมือนผู้ใหญ่
อ๋อยังเรียกกันอยู่
ครับ
บ้านแหละเนี่ยผู้ใหญ่
อืม
นั่นเก่งสุด
โอ้
นังทั้งจังหวัด
เลอ
ถ้าเป็นยุค
ก็ตัวนี้เป็นวัวรุ่นใหญ่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อยู่ใหญ่ครับใหญ่แต่แต่
ใหญ่เหมือนกัน
รุ่นใหญ่แต่ตัวเล็ก
แต่ใหญ่แต่ตัวมันเล็ก
ตัวตัวเล็ก
แต่แต่ตัวเล็กอายุมันเยอะถึงงัวรุ่นใหญ่เมื่อ
อายุมากแต่ตัวเล็ก
อ๋อ
ก่อนนะครับเมื่อก่อนมันต้องเล่นฝันหมดปากแล้ววะใช่ถึงจะเล่นกันครับ
ก็คิดถ้า
เดี๋ยวนี้หัวฝันยังไม่หมดปากก็เล่นกันแล้ว
ตอนนี้ลุง
อ๋อฟันขึ้นยังไม่หมดนี่ก็เล่นกันแล้ว
งัวไม่กี่เดือน อ่ายังพัดฝันไม่หมดเลยครับเล่นกันแล้วครับ
ประมาณหกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนกบินเนี่ย
อืม นกบิน
ก็ลุงอายุเจ็ดสิบหกอ่ะ ลุงออกโรงเรียนก็ไม่เกินสิบห้าอายุสิบห้า
อืม
ก็ไปดูงานได้แล้วเดินไปดูนะลุงอยู่บนนอก
ครับครับ
ขี่รถขี่รถไฟขี่รถจักรยานมาถนนรถไฟ
ครับครับ
มาดูงัวลานที่วัดกุย
อืม
กับวัดบางยาว
อืม
ดูไอ้นกบิน
อืม
นกบินถ้าว่าเอาไอ้โคโซกบอลนกบินจะออกผูกนี่นะลิเกเล่นต้องหยุด ไม่มีคน
มันไปดูนั่นหมด
ไปดูหนูเบนหมดแล้วเสร็จแล้วนั่ง
ลิเกก็ไม่มีคนดู
ไม่มีคนดูเลย
นั่งหนึ่ง
ก็หยุด
หยุด
นั่งหนึ่งยึดฉายได้
หยุดหยุดหยุด
ไปหมด
คนดูนกบินหมด
ไปดูลูกบินหมด นั่นแหละ
เออ
พี่เงินก็เป็นโคโซกพี่เงินก็เป็นเป็นพระเป็นโคโซก
อืม
เพราะประกาศนกบินจะผูกเปิดไหนเปิดไหนลิเกยึดได้
อืม
ไม่มีคน
เล่นก็ไม่มีคนดูอ่ะว่าไง
ไม่ดูไปหมดแล้ว
หยุดหยุดโดยทำ
แล้วแล้วเสร็จแล้วหนังหนึ่งยึดได้เลย
หยุด หยุดเพราะไม่มีคนดูอ่ะว่าไงไม่ได้หยุดเพราะ
ไม่มีคนดู
ไม่มีไม่มี
อย่างอื่น
ใช่มีคนดูไปดูวัวหมด
แล้ว ไปดูหัวหมด
เออ เออ
โอ้โหแล้ว
เออ
แล้วคนยุคนั้นเขาไม่ได้เล่นตังเลย
อืมเล่นเรา
ยุคนั้นรางวัลยังไม่ค่อยมีเลยรางวัลนะ
คือเล่นเอาแพ้ชนะเฉยๆนี่แหละ
จะแพ้หน้าเฉยครับ
แพ้ชนะเฉยนี่
อืม
แพ้หน้าเฉย
รางวัลยังไม่เคยมีเลย รางวัลลูกหัวเนี่ยเกิดจากหลุงเนี่ยเป็นคนแรก ของจังหวัด
อืม
วันนั้นหลวงพ่อทองแห่พัดหยด ได้รับผัดประครู อะไรนี่แหละ แล้วก็มีงัวหลานผมเป็นคนไปจัด ผมพูดว่า พูดกับพ่อทองว่าคืนนี้ถ้าขายได้สูงสุด
ครับ
ผมให้ลูกแอร์ตัวหนึ่ง
อืม
ลูกแอร์ราคาพันห้า
ครับครับ
สมัยนั้นไม่ใช่บาทของบ้านพันห้า
ใช่ใช่ใช่
โอ้พวกนี้ยังน้อยๆเกิดยังก็ไม่รู้
อืม
ทีนี้เสร็จแล้ว งัวอยู่บ้านแต่ไม่ได้ไปหลานนะ
ครับครับ
พอเสร็จแล้วมันได้ไอ้กูหมุนตัวที่ผูในหลวงดูนี่แหละได้
เออเออเออ
แล้วผมให้ลูกแอร์เขาไม่เอาลูกแอร์
อืม
เขาไม่เอาเขาเอาเงินไปพันห้า
<laughs> ลูกใหญ่ไปเอาเงินดีกว่า
เออไม่เอาไม่เอาลูกแอร์เขาเอาเงินก็ให้เงินก็ไปพันห้า
รอตังค์
อันประถองนั่นแหละแล้วต่อมาก็มีลูกแอร์เรื่อยก่อนไม่มีเนี่ย
อืม
ผมนี่เป็นคนเริ่มรางวัลให้มั่ง นั่นแหละ
อืม
แล้วผมก็เล่นหัวมันก่อนหน้านั่นอีกนะ จำไม่ได้แล้วนั่นเล่นหัวมัน
เออเออแล้ว ก่อนที่จะหยุดเล่นตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมเอางี้ดีกว่า
ตอนนี้หยุด
หยุดแล้ว
หยุด
อายุเยอะ
ก่อนก่อนหยุดเล่นเนี่ยปีปีไหนหยุดเล่น ลุงลุง
อืมกี่ปีแล้วเพิ่ง
ลุงเจ็ก
เพิ่งมายุดเมื่อ
เพิ่งมาหยุดเมื่อหัวใหญ่หมดนี่แหละ
โอ้ยายหมดนี่แหละครับผมมาผมมาตั้งซื้อมันเล็กๆเนี่ยพ่อผมเพิ่ง
เรื่องหัวน้อยๆเนี่ยเพิ่ง
เมื่อ <coughs> เมื่อสองปีที่แล้วนี่เองสอง
สองปีผ่านมา
อ๋อเพิ่งหยุดนี่เอง
ปีนะสองสองปีเพิ่งหยุดครับ
นี่แหละ
อ๋อเมื่อก่อนก็ยังกระเตงกระเตงไปเลย
เตงมาเรื่อยกันเมื่อ
เออก็เลี้ยงทุกวันแหละ
ยัง
ก่อน เมื่อก่อนพ่อผมก็เลี้ยงอยู่ครับไปร้านก็ไปกับ
เลี้ยงทุกวันไปหลังก็ไป
ก็นั่นแหละก็ไปยังไปลำไป
ผมกับพ่อแล้วก็
ก็ไปผูกเปลนอนท้ายรถนั่นแหละ
ลานนะ
แล้วก็
ไม่ได้ไปจับเจอ
เด็กๆลูกน้องหนึ่งพอเย็นมันก็มาช่วยเอาหัวขึ้นรถ
อืม อืม
ไม่จับแต่เขาไม่ไหวนี่
แล้วกันก็ไปเล่นกันอะไรกันนะครับตอนก่อน
อืม ก็คือหยุดตอนโควิดนี่แหละพูดง่าย
ต้องเล่น
ก่อนโควิด
ๆก่อน
ก่อนก่อนตอน
สักสองปีได้ไหมก่อนโควิดสอง
ก่อนโควิดสองปีใช่ไหม
ตอนก่อนสองปี
ปีได้ก่อนโควิดสองปีได้ครับ
อ๋อก่อนโควิด
หมดหัวใหญ่อะ
ก่อนครับอ่า
สองปี
แต่ปกติหัวเล็กลุงไม่ค่อยชอบมันบบหมอมันบบแบบ
อืม อืม
มันคนเขาชอบ
แต่หัวใหญ่มันหมอมัน
มันปุ๊บปั๊บวิ่งมันถนัด
เออวิ่ง
มันบุบบับ
ดีเต็มที่ดี
โอ้โหเต็มที่มัน
ดีหัวใหญ่อะ
อ่ะเปรี้ยวมันโอ้โห
ดูมัน
นี่
มันแรงอะไรแบบนี้วิ่งกัน
อืม
ปล่อยปังเข้าไป
ออกถึงเนี่ยโอ้โหสนุก
อืม
ไฟเสาเกียรวันแหละ
อ่า <laughs> นั่นแหละสนุก
ผมรู้จักเลอะเยอะๆคน หัวหลานเมืองเพชรรู้จักหมด
แล้วแล้วแล้วตอนก่อนที่หยุดเล่นเนี่ยมีมีวัวลาน ลุงมีวัวลานเยอะไหม
ตอนที่เล่นหลุง มีหัวหลานนะคน
สิบสิบตัวแล้วครับ
เกือบสิบตัวนะ
เปิดหนึ่งอะ เปิดนะเปิดหนึ่งอะบ้าน
เปิดหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
เกือบสิบตัวแหละถ้าที่
เนี่ยเปิดสิบตัวแล้วครับ
เลอ
บ้านนี่เปิดเดียว
แล้วมีตัว
สิบตัว
แล้วมีตัวดังๆไว้ตอนก่อนที่
มีตัวดีทั้งนั้นเลย
มีผักเสี้ยนตัวครับตอนนั้นขายไปแล้ว
เลอ ผักเสี้ยน
ปักปักเซียนก็ตัวดี
ผักเสี้ยนมันมันเล่นงัวพอขยับมันก็มาเล่นงัวเล็กๆไอ้ผักเสี้ยนตัวมัน
นั่นแหละมาเล่นหัวเล็กกับปักเซียนเก่ง
เล็กผักเสี้ยนเก่ง
ผักเสี้ยนนี่ก็เก่งใช่ไหม
เป็นเป็นลูกพม่าพ่อผมซื้อ
อ๋อ
หลุงมันมีนิสัย
พม่าเขาเก่งมาจากนู่นแล้วครับสมัยนั้นก็จะมีพวกไอ้เสือใหญ่ด้วย
มัน เออ
อ๋อ
อ่านกขมิ้นนนกลางมันจะไล่ๆ
ครับ
นั่นแหละ
กันมาแต่ว่าไอ้ผักเสี้ยนมันมามามันไอ้พวกนั้นมันเก่งหมดแล้วผักเสี้ยนมันมารุ่นหลังๆมัน
ไอ้ไอ้มิน อืม นั่นแหละ
อืม
ก็มารุ่นในหลังไอ้นกขมิ้นดอนกลางมัน
ไอ้เส้นนั้นลุงก็ไม่
ไอ้เสี้ยนมันทำมันเป็นเหลวเหลว
ไม่ต้องไปถามเขานึกว่าเราไหนเราไหนหัวเมืองลาว
มันเขาเข็นมาในในหัวเหนือคลากๆกันมาครับไปซื้อมาจากกุยเหนือ
ลุงไปดูเอา
ดูไปคัดเอาเลย
ไปคาดเอาไปดูมันเออเขาไป
ไปดูโอ้โห
โอ้โห
ไปดูเอา
โอ้มันมันก็เก่งนะมัน
โอ้โห เร็ว
ไหวเร็ว
เออ
เร็วเร็วมาก
วัวประมา
เร็วพม่าเร็วครับตัวเหลือง
อืม
เออ
สีเหลืองแห้งตัวไม่โตแล้วครับเร็ว
เออ
ก็ ไอ้ลูกชายไอ้เจ้าของมันนะลูกชายบ้านเนี่ยมันซื้อ
ครับครับ
พ่อเอาเลยหมดไปเนี่ยพ่อ
อืม
มาเอาไปทนาไปดูทนาเอามาตอนที่บ้านนี่นะ
โตไหมตอนออกมา
ไม่โตเล็ก
อืม
มันหัวแปดรอบแล้ว
ขวบสองขวบอ่ะ
ฮะ
ขวบสองขวบอ่ะเนาะ
นอกจากนั้นแต่มันฝันหมดปากแล้วอะ
นั่นแหละฝันหมดปากแล้ว
อ๋อแต่ตัวมันเล็ก
มันพม่าตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็ก
มันหมดปาก
เฉยๆ
แกนมันแกน
แล้วแกนมันแกนแกนมันไม่ค่อยโตแล้วครับมันเป็นพม่า
เออมันแกนแกนแกนแต่ฟันหมดปากก็ มันจะสี่ห้าขวบแล้วอะ
ใช่ใช่ครับงั้นก็เล่นมัน
ตอนได้ตอนได้ชีวันก็ไม่รู้เอาไปผูกเอาไปซ้อมโอ้โหมันวิ่งขาหัก
เลอ
มันวิ่งเหมือนงัวเป็นเลยอะมัน
โอ้โห
เลอ
มันมันหัวเป็นเลย
วิ่งเหมือนก็หัวเนี้ยวิ่งเหมือนงัวเป็นเลยครับเหมือนมัน
เลอ
อืม
เหมือนงัวมันเหมือนวิ่งเหมือนงัวมันชำนาญนะ
เออ
เออเก่งเลย
มันหัวเก่งเลยแหละ
เหมือนเว้ยเหมือน
อะครับ
เหมือนเป็นแล้วอ่ะพูดง่าย
อ่านั่นแหละครับเป็นแล้วเป็นเลยแล้วครับ
เหมือนเป็นแล้วอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็ผมนั้นผมยังเรียนหลามอยู่ครับ อยู่กรุงเทพเรียนกระบวนยังเรียน
ไอ้พวกนี้ยังเรียนไอ้กุ้งยังเรียนอยู่โอ้โห
ทำงานอยู่กรุงเทพตอนนั้นอะ
เออ
อืมอืม
ยังทำงานอยู่เข้าไปติดกับพวกไอ้โน้ตเหล่านี่แหละโน้ต
อ๋อ
โน้ตนั่นแหละไป
น้องโน้ตบ้านนอกนี่แหละครับ
ที่อุตภเปา
เหรอ
วัดอุตภเปา
แหละ
เหรอ
อ่
เออนั่นแหละ
เออ
า
ครับตอนนั้นพี่สมบัติเขาเป็นโฆษกยังยังไม่เสียตอนนั้น
อืม ไอ้บัตรไอ้บัตรยังไม่ตาย
อ่าก็ติดกันไปถากันนอกเลยแหละ
กล้าเลยไปนอก
อืม
มันเล่นมันไม่เยอะแล้วครับพร้อมก็เป็นมั่งเลยคอยติดกัน
เลยแหละ คืนนั้นห้าพันยังไงเล่น
อ่าข้างละหวานก็พี่ชายผมก็ชอบเล่นเล่นกันเนี่ยนะ
เนี่ยมันสนุกสนุก
แรกก็จะจัดที่นี่พอดีเขาตอนนั้นมันก็จัดไม่ได้เขาก็ไปจัดวัดอุตภเปานั่นนะครับ
อ่า อืม
ติดกัน
อืม
ได้มันกี่รอบมันลุยชิบ
อื
สามรอบ
เก่งครับตามรอบ
ม
สามรอบลุยไอ้โนด
ลุยชิ
แป๊บเดียวเลย
เรียม
แป๊บเดียวไปเลยครับ
โอ้
มองไม่เห็นตัวเลยปึ๊บไปเลย
โอ้โห ปุ๊บไปเลย
โอ้โหเร็วเนาะ
เร็วครับตัวนั้นเร็วครับ
เออ
ตรงเราก็เร็วมาก
ขนเต็มหมดเลยแหละ
เลยเลยตัวนั้นนะครับ
มองไม่ทันเลยสามรอบแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวมันเร็วครับมันเร็วเลยแหละ
สามรอบ ผมยังไม่เห็นว่ามันลุยตรงไหนเลย มองไม่ทัน
เออแป๊บเลยแหละ
ล้มแล้วบัวรองล้มเรียบร้อย
อ่า ใช่ครับโอ้ยผมมันเก่งเลยแหละในตอนที่
โอ้โห
โอ้เนาะ
เริ่มเล่นใหม่ๆหัวเจ็ดมันมาจากเราเล่นมาจากประมาณหัวเจ็ดรอบไปเป็นหัวเล็กนั่นแหละ
มันเก่งกับเพื่อนเลยนะไม่มี
อืม
พอก็เล่นมายายเรื่อยแล้วก็ไปผูกที่เขานั้นถม
นั่นน่ะ ขันงูใหญ่มัน
อื ม
ทับหัวใหญ่
ยังลุย
ทับบัวใหญ่ด้วย
ผมจับไปตัวนิดเดียวครับ
อืม
อ่าพวกบาบูทุ่งโคองบ้านนอกนี่แหละ
ขันไม่ให้ผูก
ครับครับ
เขาว่า
อย่าผูกเลย
อย่าผูกเลยตัวมันเล็ก
รวมเรียกเกินเดี๋ยวตาย
พอผมผูกไปแล้วพอปล่อยปังปล่อยหลุดพอปล่อยแล้วครับมันขึ้นเป็นบุกตัวสามแล้วแล้วมันถอยมา
นำเลยนะ
นั่นแหละ
ใหม่
เลอ
มันถอยมาใหม่แล้วมันก็ตามตามแล้วพวกนั้นเออว่าตีกลางแต่ตัวเล็กๆนี่จะไปไหนปะโถเอ้ย
อ่า
อืม
มาอีกรอบนึงไปให้เลยครับ
แปดเราไป
โอ้
โอ้โหไป
เลย
โอ้เนาะ
เลยครับใช่ครับ
เก่งเนาะ
งูใหญ่นั่นน่ะนะ
เก่ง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 มันเก่งแล้วหลานสุดท้ายที่จะขายไปนั่นก็คือ
เก่ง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 ยอมรับว่าเก่ง
ผูกที่ผู้น้อย
นั่นก็ใหญ่
อืม
ครับกับพวก
นั่นก็ใหญ่
ทำวัวใหญ่
อบตดำ
อืมอืมอืม
อบตดำ
อ่า
ในดงเกนะครับชุดทางด้านนู้นนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
คืนนั้น ปล่อยไปผมก็ถามว่าพี่ดำน้ำมีงัวตัวใหญ่ๆวันนี้มีอีกไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมตัวนิดเดียว โอ้โหเอ้ยพอปล่อยป่านไม่ได้สามรอบ
โอ้ย
ครับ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 
ม้วนเลยครับ
ไปเยี่ยม
ตัวตัวนิดเดียวครับ
ครับ ครับครับ
เร็วเร็วๆมันเอาไหว
แต่กระดูกมันดีนะ
มันอายุมันดีด้วย
อืม
กระดูกมันดี
แล้วตัวมันไม่ได้โตครับ
งั้นก็ปล่อยไป นานไหมปล่อยไปนานไหม
ปล่อยไปไหนปีแล้วครับ
หลาย
เนอะ
นานแล้วครับนานแล้วก็ก็ต้องไล่มาเรื่อยๆก็เล่นไล่มาเรื่อยๆ
ปีแล้วว่า ของมันมันก็ นายกหัวหัวเริ่ม
นี่นี่
เรื่อย
แพงอ่ะ
แล้วแล้วอยู่ที่นี่กี่ปี
ๆเที่ยนอยู่ประมาณสี่
อยู่ที่นี่
ที่
สี่สี่ห้าปี
ประมาณ สี่
สี่
ได้ครับ
ห้าปีสี่
ห้าปี
ใช่ใช่ครับก็ขายป่า
ห้าปี
ตอนปล่อยปล่อยไปเขาก็ยังวิ่งอยู่ใช่ไหม
อ้อย ยังวิ่งป่าอ้อยเข้าไปเล่น
เขาก็ไปวิ่ง
เขาไปเล่นต่ออีกใช่ไหม
ต่อก็ไปเล่นต่ออีก
ตอนนี้อยู่